สวัสดีค่ะ
ตะปู
เฮ้ยวัวของเรายังอยู่ไหม
อ้าว
บุญรอดบุญเหลือ ดูแลตัวเองไปก่อนนะ
ไม่มีตะปู
เอาไป เฮ้ย แผ่นใหญ่ใครจะยก
หืม
แผ่นใหญ่ใครจะยก
กลุ่มกันบอก
อันนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนเนี่ย
กันเอา
มีการตกลงกันหรือยัง
ไปเลย เอาเราเห็นสายยางแล้ว
เออ
โอ้ยเห็นสายยางแล้ว
เห็นสายยางแล้วเอาไปเปลี่ยนให้ย่าชี
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย
เพราะว่าย่าชีบอกน้ำมันไม่ไหล เอาสายยางเล็กลงมา
เดินไปถึง
เล็กเล็กมาให้ค่อย อันนี้อะไรเอาไปให้หมดบ่
เอาไปเบิดเลยกระดาษแยกออก
กระดาษนี้แยกออก
ขยะ
เฮ้ยมีของดีไหมอยู่ในนี้ รีบหนีไปเด้อ ไม่งั้นไม่เห็นเด้อ
สายยางเอาไปให้หมดเออสายยางใหญ่นี่ก็เอาพ่อก็เอา
สายยางเอาขึ้นไปเปลี่ยนให้ย่าชี ข้างบน
ขึ้นรถเลย
อย่าพูดมากคุณเข้าปาก
เดี๋ยวเอาไว้ใส่ที่หลัง อ้าวเด็กย่างนี้เอาไปไหม
เอาคว่ำในตัวอยู่
ย่างเอาอยู่นี่
ระวังตะปูเด้อ มีตะปู
ใส่ละแผ่นยาที่เอาไว้
โอ้ยเจ๊
ฮะ
เอาใส่ยาง
เปลี่ยนใจให้วัวมันลดยาก
เอามาไปบ้านนะ ไอ้ตัวเล็กย่างค่ะเอาของในถุงออก เอาไว้ครัว
แล้วเหล็กนั่งร้านเรา
ยังเนี่ยนั่งร้านป้ายังบอกว่าอยู่ในบ้านงานเขายังใช้มันก็
มันต้องใช้อีก ป้าบอกว่ามันต้องใช้อีกเราต้องเก็บหน้าร้าน
แล้วก็ บ้องนะเขาก็เก็บไปแล้วเนาะ
แล้วแป๊บเปิ้ลไปไหน
ก็ไปที่อะไรนะมีคน
นั่งร้านนะ นั่งร้านนะถ้าเรามีที่เก็บเราก็เก็บไปเลยเนาะ
เราเก็บก่อนเลยเพราะว่ามันจะได้ดูสวยงาม
จะเอาไปไว้ใส่ล่ะ
นู่น
เอาป้าบอกว่าให้เก็บได้มือน่ะ
ป้าบอกยังไม่ให้เก็บ
ก็พี่แอนถามไงป้าก็บอกว่าจะใช้อยู่
ป้าบอกค่อยกระปุก
มัน
ขนแล้วขนอีกนะ
แล้วอันนี้ล่ะ
บอก
เดี๋ยวก็ต้องได้ใช้งานวันสองวันนี่แหละ
เออเอาไปเอาไป
เอาไว้นี้ก็ทำไม่ดูแล้วสวยงามก็ไม่เป็นไร
แล้วแต่เจ้าของสถานที่เขาบอก
เออ
มีท่อ
ก็ตามนั้นแหละเราก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเราก็
นี้ก็เอา
อันนี้มันคืออะไร ป้าร้านกาแฟใช่ไหมเนี่ย
ป้าร้านกาแฟ คือเราไม่ใช้แล้ว มันพอแล้ว
โอ้ อันนี้ท่ออะไรเนี่ยท่ออะไรนะ
พ่อ ปุ๋ย
โอ้
ปุ๋ยของแท้
โอ้
เอามานี่แล้วก็เอาเก่งไว้
เอา ก็จะถังขยะ
ขยะก็แยกเอาขยะแล้วก็เอาถุงขยะ
ยังเหลือเยอะนะนี่ยังเหลือเยอะเลย
อืม
ให้ผลมา ได้ ลุง
เออ
มันจะไหลหรือเปล่า
ลุงว่าจะเอาไปปลูก มันก็เลยอยู่ตรงนั้นมันก็เลยอยู่ห่าง
ทุกขยางจะเอามา เก็บไว้ให้เขา เสือไว้แต่นี่เหรอ
เอามาแก้นี่เลยแล้วก็มา
ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
ดูด้านนั้น
อย่างนั้น
เขารูนี้เขารูนี้ เขารูล่าง
เอา ก็ไม่ห้ารูบนค่ะ
ไม่ แล้วตรงนี้รูบอลอันนี้ก็รูบอล
เอา
เสือไว้ เออ
แล้วตัวนี้เดส
ไปแบบนี้เขาเสือ
ไม่ตกไม่ตกก็ลากไปเลย
อันนี้ล่ะ
อันนี้ไม่ได้ต้องมัด
ก็นั่นแหละเก็บเหมือนกัน ไม่เก็บทำยังไงมันไม่
เอาอันนั้นเอาเชือกมามัดแน่ เชือกมาแน่เฮ้ยปุ๊
เดี๋ยวแบกไปเลยดีกว่าย่ามเสียเวลามัด ง่ายกว่าเดินถือไปแป๊บเดียว
อันนี้ก็โต๊ะไงก็ใหญ่ก็ได้ ต้องมาราวอีกรอบนึงตรงนี้เอาสายยางขึ้น
ฮะ แต่ยางไปให้ย่าชี้ปลูกผัก
เอาไปเปลี่ยนเอาสายยางเล็กมา
สายยางเล็กอยู่คอกหมูนะ
มันน้ำมันไม่ไหล เอาเตอร์น้ำไม่ไหลอันนี้เด้นี่ในโคกระตังอันนี้ก็เอาไปรถในกระถางที่มันมดเนี่ยไป
มันบอกว่าอยากให้ปุ๊จับ มันต้องการแบบนี้แหละ
อุ้ย
ร้อน
อันนี้ยังอยู่นั่น สายยางนี่ล่ะ
เราก็จะทำการขน
เดี๋ยวทำแนวเลย
เราจะทำการขนไปนะคะ ย้ายนะเตรียมงานรองรับงาน นะเคลียร์พื้นที่นะคะจ้ะ เราขอทำงานกลางแจ้งก่อนนะคะเดี๋ยวพอร่มๆเราก็ไปต่อท่อนะคะ FC ผู้ก็กำลังขน นะไม้ไปนะไว้จุดนะตรงที่เราเคยไว้นะคะ
ก็เปลี่ยนวิธีไงถึงบอกว่าเปลี่ยนวิธี
เราก็มาถึงที่จุดแล้วนะฮะเราก็จะขนลงจากรถนะ FC นะ
เออ
เออ
จะวางตรงไหนล่ะ
วางหน้าบ้านพี่ชีตนั่นแหละ เขาไม่รู้หรอกเขาไม่ได้ดูคลิป
ไม่ใช่มันจะไม่บังทางอันนี้บอกโยนเข้าไปขึ้นเลยบอก
พี่ชิดเขาไม่ได้ดูคลิปเขาไม่รู้หรอก
เราต้องเอาแย้งออกไหมถ้าแย้งเขียวนะ
เอาทำไม
เอามันสิทับเดี๋ยวเวลาเขาสิใส่
ไม่อย่าไปตั้นทางแอร์แกเด้แกจะมาเอาแอร์อยู่ เอาวางกล้องตรงไหนดี
ไปดูสิเสือ
ให้ยายชีตัดสินใจ
ยายพี่บอกว่าอยากไปขายแล้ว
เพราะยายชีเขาสนิท
อยากเอาเก็บไปขายแล้ว มันจะได้แปลเป็นเงินเนาะ
ให้ยายชีตัดสินใจวางไว้ตรงไหนอ่ะ
อ้าว พักถึงเราเก็บก่อน เดี๋ยวลืม
มันก็ไม่เห็นเนี่ยมันเห็นแต่รถ ไม่เห็น
โน่นไปตั้งไว้กับเอก คนสุดา
เออใช่ใช่ไปอยู่กับพงสุดา
คนสุดาเป็นมุมกล้องอันดับหนึ่งเลย
อืม
วางไว้ตรงนี้นี่เนาะเนี่ย
เออเอาแย้งออกเสียเฮ้ย
ฮะ เอาต้องเคลียร์ก่อนบองแกง บองว่างก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะเอ้า
หายเอาออกไปยากนะเกินอีก
เอา
ถุงมือข้างนึงไปเจอแล้ววันนี้เขา
เอาไปทั้งหมดแล้ว
ถุงมือค่อยไปใส่แล้ววันนี้
เอาไว้ที่
โอ้นี่ไง
เอาสายยางออกก่อน เอาสายยางโยนไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวอายาที่เอาไป
เอา เหยียบน้ำอีกแล้วเกิด แล้วค่อยที่บ้างแกได้ปะเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนนี่บอก
หันละ
เออวางไว้เลย
หันละบ้างหันละ
มันมีแค่ตรงนี้แล้วมีที่แล้ว
เราเอาแย้งออกก่อนไหม
ที่นาของลุงป้าทั้งหมดกี่ไร่ย่าชิ
เก็บที่เก็บของหมด
อย่าเพิ่งตอบ รอย่าที่ตอบมาสมมติเขาตอบมา10เขาจะบอกว่าเก็บของเป็นแสน
อ๋อ ไม่เราไม่ทำไงเรา
อะไร
สอเสือสอง
ไปมุมต้องสูงต่ำนะ
มันจะได้
เฮ้ยค่อยกดถ่ายหรือยังปุ๊ดูกล้องสิ
ก็ถ่ายแล้วสวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะขนขึ้นแล้วก็มาขนลงนะคะตรงนี้
ปุ๊กลัวหล่นไงค่อยเลยจัดการให้ปุ๊เต็มที่เลย
เอ๊ะเอาค่อยไปตั้งตรงนั้นหน่อย ดูให้ work นะสวยนะ
ว่าอย่างเงี้ย เอาโยนขึ้นเลยเนาะ
ภาพออกมาให้สวยนะ
ตอนโยนขึ้นง่ายง่ายพอเอาลงหน่อยยากยาก
จริงเหรอ เก็บแย้งเลยอ่ะ
เก็บแง้งไว้
เก็บแง้งเสียงได้ทับ พัดเลย ขายแบบพัดมาเลย
เอาออกมันยากมาก
ตอนแรกค่อยว่าเอาเงินออกก่อนนะ ก็เห็น
เยอะ
มันออกไม่ได้
เอาแล้ว เหลือที่เหลือ
เออ
โอ้ยคืนนี้ไม่มีคู่ลอยกระทงเลย
แต่กุ้งกลัวหล่นไงก็จะจัดการให้เขาไงไปเดี๋ยวยกให้บอก
ยายชี้ทำไง ไม่มีคู่ลอยกระทงทำไงยายเจ๊
จับค่ะ มันล้ม เออก็หาคู่สิ
ไปหาที่งานเลยเนาะ
แล้วกระทงลอยคนเดียวก็ได้
ไปหาคู่ที่ เป็นเขาเป็นคนไทยบ้าน ไปตามมุกเขาหน่อย
ลอยกับค่อยก็ได้
ไปถึงก็สะกิดใครก็ได้
เออพูดตามมุกกันหน่อยดิทำมาหากินกันหน่อย
ไปถึงก็สะ กิด ไม่ไปถึงแล้วสะกิดถามมากับใคร
ก็
เออเราไปหากันที่นู่นได้ไหม
ถ้าเกิดเขาบอกว่ามากับแฟนอ๋อแล้วไป แต่ถ้ามาคนเดียวก็โอเคป้าไปเราด้วยกัน
ก็ ใครก็เอาเสือลอย นาทีหนึ่ง แล้วก็ปุ๊กก็เอานาทีหนึ่ง
ไปลอยที่ไหนเนี่ยไปลอย
ยาก็เอานาทีหนึ่งค่อยเอานาทีหนึ่งเอาเสือคนเดียวไงใครเข้าเฟรมก็คน
นั่นแหละใครจะไปลอยที่ไหน
เพราะ มีหนุ่มคนเดียว
นี่อบตเอกหน้า
ไม่ร้อยฝั่งหัวใจนี่แหละ
ตลาดนัดนี่แหละ
ฮะ
เขาจัดอย่างสวยเลยเป็นตลาดนัด
บอก
เมื่อวานที่วัดทำให้ไปดูด้วยเนี่ยสวยมากกว่า
ไหน
ไอ้ตรงที่ว่าลุงเคยไปถ่าย
มันเดินไกลด้วยมันไม่ที่จอดรถ
ค่อยไปเที่ยวอยู่แต่ใคร กลับมาลอยรูปบ่อย เพราะลอยกระทงเราตอนเที่ยงคืนเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าว
โอ้ย
ถ้าเราเที่ยงคืนจะได้คู่
จ้า
ลอยดีกว่าเนาะ
เดือนเพ็ญ
ระวัง
12แล้วมันจะเที่ยงคืนมันจะเต็มดวงพอดีเลย
เหรอ
เออ
ไปลอยกัน
ลอยนี่แหละย่าเที่ยงคืน
ใครบอก
ฮะ
ใครบอก
ทำไมต้องลอยเที่ยงคืนด้วยอ่ะ
หนูในตำนานตั้งนาน
มันไม่ไปรอเที่ยงคืน
ไปลอยถึงหกตอนหัวแรงนี่แหละ
เอ อ
หัวแรงมันไม่ใช่เดือน12นะ
เหรอ
12มันตั้งเที่ยงคืนนะเดือนเพ็ญเดือน12น้ำตลอดเต็มเต็ม
เหรอ เหรอ นี่ป้าในบ้านเรา
ตลอดเราทั้งหลายใจยิ้มสนุกกัน
ไม่เห็นคนลอยตอนเที่ยงคืนเลยเขาไปลอยเสร็จแล้วเขาก็กลับเลยนะ
เลยกระทง
เขาลอยผิดไงความจริงถ้าลอยถูกเขาลอยเที่ยงคืน
ฮะ เหรอ
ไม่เชื่อไป search ดูในเน็ตแล้วไม่เชื่อ
อืม
เอาลงมันนานกว่า
ได้แล้วไปเข้าไป
เรียงแถวใหม่เหรอ ลงมา ก็ให้ไปทับเล็กเพราะว่าจะรื้อเล็ก
ระวังตะปูเด้อ เอาฝั่งที่มีตะปูลงนะอันไหนมีตะปู เดี๋ยว อันที่มีตะปูให้ความลงนะเพื่อนๆ
เนี่ยค่อยเป็นคนทางบวก
ทางบวก
บางอันที่เป็นตะปูความลง
ไม้เดี๋ยวไม้ ยกไม้
ไม้นี่แยกไว้
รู้
ไม้นั่งร้าน
แยกไว้ตรงไหนไม้นี่
ไว้หน้าบ้านพิชิตเลย
ไปนี่เนาะ
เออ มันต้องไปใส่นั่งร้าน
โอ้ไอ้นั่นก็ไม่ได้มุมสักทีเนาะ อ้าวทำไมคือถ่ายมุมนั้น
เขาไม่ชอบซ้ำอยู่แล้วคนนี้ เขาชอบแตกต่างไม่เห็นยอดวิวช่องเขาคนดูนานด้วย
โอ้
ดูนะ
โห
ไม่ถึง 1 นาทีน้ำตาแทบไหล
ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อ
เสือชอบพูดจอนดูเลย
เดี๋ยวเราก็ให้ดอก
FC เอ้ย บ้องให้คอยในหานาทีเด้อ 1 นาที
ยังมีอยู่เนาะ ทำ YouTube มา 5 ปียังมี1 นาที
1 นาทีไม่ได้อะไรเลย
ใครจะทำได้ถ้าไม่ใช่ดาด้า
อ้าวขวางจราจร
บุ๊ก็ทำไม่ได้แอนก็อย่าหวัง
นะเสือ
บุ๊ก็ทำไม่ได้แอนก็อย่าหวังป้าเทบ้านเขาไม่มีสิทธิ์ย่าชิก็อย่าได้คิดเลย
ของป้าในบ้านเรามีแต่หลักสี่หลักห้า มีแต่หลักหกหลักเจ็ด
มีดาด้าคนเดียวที่ทำได้
โอ้ย มีดาด้าคนเดียวแหละ2 3 1
ขยับกล้องอีกแล้ว
ขนาดว่ามุมต่างนะเนี่ย
ขยับกล้องอีกแล้ว
ไหน
เสือขยับกล้องอีกแล้ว
มันไม่ตรง ยาก ก็ได้สัก5 นาทีก็ยังดี
ทำอะไรนะได้คลิปอะไรอ่ะ
ฮะ
คลิปอะไรได้
พูดถึง ว่าเจอลุงพันธุ์ ตอนที่ไปเยี่ยมลุง
ลงช้าหรือเปล่า
ฮะ
ลงช้ากว่าเพื่อนไหม
ลงที่หลังหมู่ ลงที่หลังหมู่
นานว่าไง
พูดตั้งแต่เช้าไปลงเย็น
เออ แล้วมันจะได้อะไร
จนลุงพันธุ์ไปถึงกรุงเทพแล้ว
เออ โทษใครไม่ได้เลยอย่างนี้นะ
นั่นแหละ
ลุงพันธุ์ไปถึงกรุงเทพแล้วเพิ่งจะลงคลิป
ค่อยถึงเอาแตกต่างหมู่ไงค่อยถึงเอามุมไม่เหมือนเพื่อนไง
เออ
มาภารกิจเสร็จ
ว่าค่อยลงช้า
มาปิดคลิปเร็ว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 
เดี๋ยวเก็บ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
อ้าว
เดี๋ยวโอ้โทษเดี๋ยวเขาไปเอาโทรศัพท์เขาอีกแล้ว
โทรศัพท์อยู่ประเทศนู่น
โทรศัพท์
เออทุกทีเลยเอาอีกแล้ว
แอฟริกา
เดี๋ยว
โทรศัพท์อยู่ประเทศแอฟริกา
แป๊บนึงอยู่อเมริกา
อาจจะเอามุมไหนดิ
มุมนี้แหละ
มุมนี้นะเอา
เอา
เพราะว่ามันสิตัดหนามู
ต่อไป
อันนี้แหละ
เหยียบขึ้นมา
เอาทางไหนทางไหนเอาทางมามุมไหนหนึ่ง
เอาอย่าเข้ามุมไหน
คลิปนี้ขอบคุณนะครับ
สองสาม สวัสดีค่ะ
อย่างน้อยขอ5 นาทีหรือของเราขอ7ของเราขอ7
5 นาทีด้วยนะคะ FC
ของเราขอจบคลิป
น้ำตาแทบไหลเข้าไปดู FC ดูให้2 3 1